สวัสดีครับ วันนี้ก็เพิ่งได้ท่อแต่งมาใหม่นะครับ สั่งผ่านแอปส้มนะครับ ปลายทาง ปลายต้นสังกัดนะครับ ก็อยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ จัดส่งก็อยู่ที่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ เพราะว่าเราสั่ง ตรงมาจากต่างประเทศนะครับ ส่วนราคาผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม ส่วนท่อตัวนี้ก็เป็นท่อสำหรับใส่รถเจ้า Yamaha Aerox ปี 2016 ท่อใบนี้นะครับไม่มีไส้ท่อลดเสียงแถมมาให้นะครับ ก็มีแค่คอท่อแล้วก็ ตัวรัดท่อแล้วก็สายรอง ตัวรัดท่อก็สปริงอีก3ตัวแค่นั้นเองนะครับผม ส่วนรูปรับตรงใส่ท่อลดเสียง ไม่มีนะครับเนี่ยครับรูด้านล่างของท่อไม่มี ปกติแล้วท่อ ที่เห็นรถของเพื่อนๆผมนะจะมีเวลาเราใส่ท่อลดเสียงนะมันจะมีที่ไขน็อตนะครับ แต่ว่าท่อใบนี้มันไม่มีรูด้านล่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับก็จะมีคอท่อตัวนี้นะครับแถมมาให้แล้วก็มาประกอบกันใส่สปริงเข้าไปนะครับ ก็จะมี ท่อตัวนี้เป็นสแตนเลสมีสปริง3ตัวครับ ส่วนคอท่อตัวนี้มันสามารถถอดได้นะครับถอดตรงนี้ <coughs> ตรงนี้จะเป็น สติกเกอร์คือเป็นสติกเกอร์ Kevlar นะ ส่วนตรงท่อด้านใน นี้ครับ ส่วน ท่อลดเสียงนี้ ตัวร้านที่ผมสั่งซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์เนี่ยมันไม่มีแถมมาให้นะครับตัวนี้เราสั่งซื้อเองนะครับ เราลองฟังเสียงของ รถดูนะ ต่อกัน เดี๋ยวท่อลดเสียงมันไม่ได้ยาวมากนะครับเพื่อนๆดูครับ ประมาณเท่านี้นะครับเป็นแบบนี้ จะเป็นรูปทรงแบบนี้ครับ เราก็ใส่เข้าไป ส่วน ตัวนี้มันท่อมันแบบว่ามันไม่มีน็อตล็อก มันไม่มี รูสำหรับน็อตล็อก ล็อกน็อตตรงนี้นะครับเราก็ใช้วิธีผมก็จะใช้วิธี DIY ครับคือเชื่อมเอานะครับเชื่อม2จุดนะครับเชื่อมตรงนี้เชื่อมตรงนี้ นะครับ อันนี้เราใส่ ไส้ท่อลดเสียงนะครับเรามาลองฟังเสียงกันนะ อันนี้ก็ใส่ท่อลดเสียงนะ เสียงก็จะเบาลงนิดนึงครับ ใส่ท่อลดเสียงดีกว่านะครับเพราะว่ามันเสียงก็จะขับง่ายกว่านะครับ ครับก็สำหรับการรีวิวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่อ Akrapovic นะครับสั่งซื้อ จากร้านค้าออนไลน์นะครับมาติดตั้งเองนะครับ ก็ขอจบคลิปการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านที่ชอบใส่ท่อแต่งนะฮะ